ครับตอนนี้ก็จะให้มาดูนะครับ ช่างเซงก็เริ่มตั้งหาระยะนะครับ ใช้วิธีธรรมชาติคือ ตั้งจิกนะครับ เอาความหนา ของเหล็กกล่องเลย2 เซนครึ่งกับ5 เซนไม่ต้องวัดทุกอันเท่ากันหมดใช้เหล็กกล่องนะครับใช้จิกอันเดียวกันระยะเท่ากันนะครับ เป็นการซอย ระยะส่วน ที่เป็นด้านในนะครับช่องว่างก็จะมีทั้งเหล็กแผ่นแล้วก็ เหล็กฉีกนะครับเหล็กฉีกเป็นตัวนี้ครับนี่ลายนี้ เป็นลายที่ค่อนข้างสวยเราเตรียมไว้ละ2แผ่นนะครับ2แผ่นก็ คิดว่า ออกมาสวยงามแน่นอนครับ ช่างเซงก็นั่งนั่งนอนนอนไม่ใช่เอ้ยก้มๆเงยๆนั่งนอนๆนะครับ ก็คิดว่าสวย เพราะว่าตัดสินใจทำไปแล้วก็คิดว่าสวย <laughs> ครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ทำเสร็จแล้วจะออกหน้าตาเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะครับ